เรื่องที่เคยตั้งศีลจะขอลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะ เราคือแรกๆมันก็จะมีฝืนๆนะคะ มันก็เคยกิเลสนะคะ กิเลสมันก็ยังยังไม่ยอมมันก็ให้เราไปกิน มันไม่อร่อยเหมือนที่เคยนะคะ มันมันกลืนไม่ลงเลยอะค่ะ มันก็ต้องไปคายทิ้งทุกครั้งเลย มันคาวแล้วก็มันรู้สึกว่าถึงความเป็นพิษของมันนะคะ ทุกวันนี้ถ้าถ้าได้ได้ได้กินเข้าไปคำเดียวก็จะเคี้ยวเคี้ยวเสร็จก็ไปคายทิ้งเลยค่ะ แบบทำให้กิเลสมันตายเลยค่ะ คือสะใจกิเลสอะค่ะ หักหักลำกิเลสก็คืออยากให้กินใช่ไหมโอเคฉันจะกินกินแล้วฉันก็จะเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็พิจารณาโทษมัน สุดท้ายก็คือไปคายทิ้งตลอดเลยค่ะ และที่สำคัญแต่ก่อนเป็นคนเคยชอบดูรายการ ทำอาหารในโทรทัศน์อะค่ะ แต่ปัจจุบันเมื่อได้ดู มันไม่มันไม่รู้สึกอยากดูไปก็พิจารณาโทษภัยไปแล้วก็ก็ไม่ได้ทุกข์เกี่ยวกับว่าเราไม่ได้กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะภาคเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์